สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กีวีมานาห้วยว่าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พากีวีมานา มาดูข้าว ข้าวสุกแล้ว แต่ว่ายังไม่พอเกี่ยว
พ่อเดินมาแล้วนะ
ใกล้จะพอเกี่ยวแล้วแหละ
นั่นพ่อ
พ่อเดินดูข้าวแล้วก็ต้นไม้ ฝั่งนี้น้ำมันไม่ค่อยมี มันก็เลย ห่างๆหน่อย แต่มุมโน้นน้ำจะ ขัง ข้าวก็โตเต็มที่ กีวีเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่าลูก
ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น ต้องฝึกนะถึงจะเป็น
ครับเห็นใน YouTube ขวัญข้าวกับจอมถือข้าวมาด้วย
อ๋อ จอมกับขวัญข้าว เกี่ยวข้าวเป็นเหรอลูก
ใช่ ไม่รู้จริงหรือเปล่า
จริง การ์ตูนเหรอ
ใช่ไหม
<laughs> ต้นไม้ เราปลูกไว้มันเป็นยังไงโตหรือยัง
โตแล้ว
หญ้าคุมอีกแล้ว ตัดหญ้าแล้วก็คุมอีกแล้วเนี่ย
ร้อนมาก
ริมนี้ พ่อแม่กีวีช่วยกันปลูก ริมรั้วของเขาปลูกต้นสักโตแล้วนะโตท่วมเราแล้ว ของเราปลูกต้น ประดู่พะยูง
ที่บ้านนะ
ต้นยางนา
ที่บ้านกีวีก็ปลูกต้นสักเหมือนกัน
ต้นแดง
ต้นสักโตแล้วเหรอเนี่ยเขาโตสูงกว่าเราแล้วเหรอ
ข้าว
สูงเรา
จะได้เกี่ยว ตอนใดพ่อ
ละปลายเดือนนี้ละ
ร้อนต้องไปรอที่ร่ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาซองเมืองหน้าครับผม
ปลายเดือนวะติ
เขาเจ้ามันสิได้เกี่ยวง่ายวะ
เขาเจ้าลงเขาเจ้าเบิด
ประมาณนี้ละ วันที่20กว่าไปนี่ละ
นี่มาถึงต้นตะไคร้ที่กีวีปลูกแล้ว นั่งพักเหนื่อย ตะไคร้ เหลือครบทุกต้นเลยที่กีวีปลูกไว้ ข้าว เราเดินมาจากตรงนู้นข้างบน เลยขึ้นไปต้นไม้นู่นแหละต้นไม้หลังๆใหญ่ๆหลังๆด้านหลัง แถวติดถนนนู่นแหละเดินลงมา พากีวีเดินลงมาดูข้าวโอ้ยก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว นู่นแหละ สุดนู่น แถวต้นไม้ใหญ่ๆนู่นแหละ ต้นสุดท้ายนู่นแหละ พ่อกีวีก็ไปดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้อยู่ ยังไม่กลับลงมาเลย ไม่เห็นเงาโอ้กำลังเดินมาโผล่มาแล้ว ต้นไม้บัง
พาไปนาใหญ่นะครับ พาไปดูว่าข้าวแก่หรือยัง
ไปดูวัวน้อย
พร้อมที่จะเกี่ยวหรือยัง
แล้วก็ไปดูวัวน้อย
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปนาน้องสุรีครับ
ไปดูบัวน้อย มาถึงแล้ว
ถึงนาท่านผู้ชม
เหม็น
<laughs> เหม็นขี้ไก่เหรอ
ไม่กินกับอยู่ที่
<laughs> เห็ดเถิบ เห็ดเถิบเพิ่มเถิบ
โอ้นี่ไง ลูกนึกว่าอะไร หลังคา มาหาแล้วเหรอ
พิซซ่า พิซซ่าไม่มีหญ้าเลย กีวีไม่เอาหญ้ามาฝากเลยนะเอามาหาแม่แล้ว รูปคอ รูปคอรูปคอจับหน่อยลูกจับหน่อยทักทายอู้อยากทักทายพี่กีวีอะ พี่กีวีจับหน่อยลูกโอ้โอ้แม่ไม่มีหญ้ามา ไม่มีหญ้ามาฝากนู่นอยู่ล้อนู่น อยู่ล้อหญ้านู่นอย่าวิ่ง มันไม่ได้ทำอะไรจะวิ่งไปทำไม เอายิ้มแฉ่งไหมถ่ายรูปให้ ยิ้ม เดินมาใกล้ๆเขาหน่อยสิ จับหน้าไว้ ยิ้ม ยิ้ม
เอ้ย
ก็คิดว่าจะเอาอะไรให้ไงเขาคิดว่าจะเอา พิซซ่าคิดว่ากีวีจะเอาหญ้าเอาอะไรของกินให้
นั่นช้างเหรอ
ช้าง <laughs> ตัวร้อนตากแดดหิวน้ำแล้วอู้
หัวลง
วัวหิวน้ำ กินหญ้านานแล้ว
ไม่ใช่
ไป หาอุนจิบ้าง ไป
แม่เขานั่นแม่เขาไม่ได้เป็นหน้าแบบนั้น
เหรอไหน
ก็แสดงว่าเป็นส้มจี๊ด
จำได้เหรอ
จำได้
ไปส้มจี๊ดไปดู
ดูจากแม่
ไปดูส้มจี๊ดไป จะไปใกล้แม่แม่เขาดุไหมส้มจี๊ดน่ะ
แม่เขาดุ ทอดแล้วน่าจะไม่ดุนะ
มานี่มาเร็ว ส้มจี๊ด
มอ
เดินมาหากีวีเร็ว
ไม่เดินมา แสดงว่ายังไม่ถึง
ส้มจี๊ดมานี่มา
แม่จะ กลัวด้วย
ส้มจี๊ดมาหากีวีหน่อย เร็ว
อ้าวแม่ดูแล้ว ดูใหญ่เลย
ไปหาอุนจีก่อนแล้วค่อยมาดูส้มจี๊ด
เอาแม่
เพราะว่าอุนจีอยากมาหาพี่กีวี
ดูเชือก
แม่เขาเป็นยังไงอ่ะแม่เขาอ่ะ
นะต้องใหญ่เลย
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปแม่เขาวิ่งเราค่อยวิ่ง เดินไปลูก
แม่เขาค่อยๆเหมือนเขาสั่นน่ะ
จับคอจับคอ จับคอจับคอเขาไล่แมง ค่อยๆค่อยๆอ้าวเขากลัวไม่ได้มาหากันนานกลัวพี่กีวีแล้ว เนี่ยเอา ยืนนิ่งๆยืนที่เดิมนิ่งๆยืนนิ่งๆไว้ให้เขาเดินมาหาเอง อ่ะกำลังทำความรู้จักอยู่ ว่าพี่กีวี
แม่เขาก็กำลังทำความรู้จัก
กำลังว่าพี่กีวีดุหรือไม่ดุกำลังคิดอยู่ เข้ามาหาพี่กีวีหน่อยไม่ต้องกลัวพี่กีวีใจดี
แม่เขาก็ไม่ได้เข้ามาแม่เขาน่าจะรู้ว่าพี่กีวีใจดีแล้ว
ไป เร็ว ค่อยๆเดิน เอ๊ะเขามาหาพี่กีวีแล้ว ได้จับกันแล้วนี่ จับนิดนึง
อ้าว
เอ๊ะได้จับสองมือเลย จับอีกจับอีกเอา
แสดงว่าแมงตอม
แมง นั่นไงตอมตาเต็มตาอยู่นะ แมงเยอะ ดึงได้ไหม
ได้
อ่ะดึงอีกดึงให้หลุดออกจากกอหญ้าเลย มันเดินมาไม่ได้นั่นติด เอาได้แล้วมาทีนี้
เขาอยากไปหาแม่
ไป กลับมาหาส้มจี๊ดอีกรอบสรุปแล้วส้มจี๊ดไม่มาหาเลย กลัวแม่เขาหวง พี่กีวีไม่กล้าเข้าไปหาส้มจี๊ดเท่าไหร่ ส้มจี๊ดมาหากีวีหน่อย หาพี่กีวีหน่อยเร็วมา เร็ว ส้มจี๊ด
แม่เขาจะมอง
หาพี่กีวีหน่อยเร็ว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 หาพี่กีวีจับดิลูก ค่อยๆค่อยๆได้จับกันแล้ว ให้พี่กีวีจับหน่อยนะอุ้ยอุ้ย อย่าพุ่งเข้าไปแรงเขาจะตกใจ
เชือกอยู่
ค่อยๆค่อยๆนั่นหันมาแล้วเอา ให้พี่กีวีจับหน่อยโอ้โห ไปบ๊ายบายพี่กีวีไปกินน้ำก่อนนะ บ๊ายบายเต้นโชว์หน่อยเต้นให้น้องดู <laughs> เต้นให้น้องดู
บ๊ายบายนะแม่
บ๊ายบายแม่ด้วยไป เดี๋ยวพี่กีวีไปกินน้ำหิวน้ำเปล่าล่ะ
แม่เขาไม่ หิวน้ำ
ฮะ หิวน้ำเปล่าพิซซ่าหิวน้ำ
นั่นน่ะ
ไป
พิซซ่า
เถียงนาเถียงนาอยู่ตรงนู้น พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเขาหน้าใหญ่จ้า เขาหน้าใหญ่งามอยู่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเบิด ข้าวห่วยว่าที่เบิ่งอันดับแรกนั่นเป็นข้าวเจ้าทั้งเบิด อ้าวกีวีมาถึงนาหนองสุรีหรือยังลูก
ถึงแล้วครับ
อ้าวทำไมมีน้ำเล่นล่ะนี่
ก็น้ำมันท่วมนะครับ
โอ้ ปีนี้หน้าหนองสุรีบ่ได้เลย
วิ่งกลับไป
มีแต่หญ้า พุละสิมีแต่
รองเท้าลูก
พูนเหลืองๆพุละมีซ้ำนั่น เครื่องต่อเครื่องเครื่องหนึ่งน่ะบ่ได้เขาเครื่องหนึ่งยังได้แต่พุ่น นั่นก็มีแต่หญ้าฟังนั่น ฟังนี่ก็แม่น ยังบ่สุกดี เอากีวีแปลงร่างแล้ว ถอดชุดขายาวแขนยาวออกเหลือแต่แขนสั้นขาสั้นวันนี้เอา ลงนั่งเต็มที่แล้ววันนี้โอ้ย
เล่นดิ
อยากเล่นน้ำ อากาศครึมๆนิดหน่อยนะอย่าให้เสื้อเปียกมากนะมันจะ หนาว อากาศมันลมหนาวอยู่นะ บางทีก็ร้อนบางทีก็หนาวมาเนี่ย
เล่นดิน
มานานหนองสุรีอะไรไม่ไปดูข้าวเลยมาเล่นน้ำอยู่นี่ ต้องให้แม่คอยเฝ้า กลัวไปน้ำลึก น้ำลึกอยู่ทางนี้
อยู่ข้างฝั่งนี้
ฝั่งนี้ข้างในก็เป็นหนองสระ สระของเราเอง ให้คนทำให้รกเนาะ เราไม่ได้ตัดหญ้าเลย สวัสดีค่ะกีวี่เป็นยังไงลูกสนุกไหม
สนุก
เล่นสนุกเลยแม่ก็เฝ้าลูกอยู่อย่างนี้แหละ ย้ายฝั่งแล้ว ย้ายฝั่งมาเล่นทางนี้ <laughs> เอาเล่นเล่นโอ้เสื้อกีวี่ แม่ก็นั่งรอแถวนี้แหละ
นั่งรอ
โอ้ย บังหรือเปล่า
รับอะไร
ลูกล่างขี้ดินพ่อเอื้อนล่ะ
บ๊ายบาย
พ่อมาละพ่อเอื้อนละบัดนี้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้กีวี ขอ ลากลับก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ กีวีกับแม่กับพ่อสิกลับละจ้าบัดนี้ เลาะเบิ่งหน้าครบแล้ว หน้าหนองสุรีก็ยังบ่พอเกี่ยวหนองสุรีนี่นักก็มูบ่ได้เข่าเด็กมีเข่าอยู่หน่อยๆใส่แบบนั้นกลับเลยก็ได้มั้ง
ไม่จะถอด
สิแปลงร่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็น
จะแปลงร่างแล้วครับ
ว้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งแปลงร่างท่านผู้ชมจะเห็นเอารองเท้าขึ้นมานี่เห็นดาก <laughs> จังใดกางเกงยังหลุดดาก มันชั่วว่าได้ ผิดกฎ
ลิขสิทธิ์ โทษทีนะครับขออภัยครับ
โทษทีครับ ต้องเซ็นเซอร์แล้วตอนเห็นด่ากันต้องเซ็นเซอร์
ต้องเซ็นเซอร์
ไป
ต้องตัด
พ่อเอื้อนแล้ว
เสร็จแล้ว
ล้างให้สะอาดสะอ้านล้างขี้ดินอยู่กางเกงออกเนี่ยนะ ใส่ชุดนี้กลับเลยก็ได้มั้งไม่ได้ไปนาอีกแล้ว
ไม่เอา
กลับบ้านเลย
จะถอด
ฮะ ถอดต้องไปถอดตรงแห้งๆมาถอดตรงนี้มันเปียกชื้น ไป กลับบ้านนะจ้าบัดนี้ มาแล้ว พี่แดงคู่ใจ มาหับเอาแม่แล้ว <laughs> อ้าวไปใส่ถามแม่แน่ เอาละท่านผู้ชมแน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครบสุน่าแล้วไปกลับบัดนี้เฮา
ครับ กลับบ้านก่อนบ้านไปอาบน้ำก่อนครับ
กลับบ้าน กินข้าวกินน้ำกินข้าวเที่ยงตัวบัดนี้เฮา เดี๋ยวให้แม่ขึ้นก่อนกีวีเอาเกือบกีวีขึ้นอึบ อึบไป คนละทางเขามานะ <laughs> สวัสดีจ้า แม่ถือกล่องบ๊ายบายเล็บๆ หน่อยแต่ก็ ได้ รับ เอาต้องตาหลับเลยโอ้ย
นอนหลับจริงๆ
นอนหลับจริงๆแต่ว่าตื่นแล้ว โอ้ยกี่ฝุ่น รถขนดินฝุ่นไง นอนหลับอีหลีแต่ว่าแม่ท่วงเลยตื่น เอาเด็กหลับตื่นหรือยังเด็กหลับ ไป กีวีเหตุการณ์บ้านแล้วเราบ่ลูกแม่อันขั้นสมพักแล้วล่ะเด้ กีวีย้ำใดสิแล้วลูก
เหลืออันนี้เดี๋ยวจะทำ
หืม โอ้เหลือภาษาไทยพร้อมโอ้นี่ภาษาไทย
แล้วก็คณิตศาสตร์
ฝึกอ่านและฝึกเขียน
เร็วๆเร็วๆ
แล้วก็
ปิดไว้แล้วก็เขียนตามคำบอกว่าจะผิดกี่คำ
เหลือคณิต
ถูกกี่คำผิดกี่คำแล้วก็คณิตศาสตร์บวกแนวตั้ง
แล้วก็คณิต
มารอลุ้นมารอลุ้น
หลายวิชา
เสร็จ คนสอนก็คือพ่อป้าโตคือหกแต่มีแต่งาน การบ้านทั้งนั้นงานพ่อกับการบ้านลูก
เป็นชั้นเป็นชั้นเลย